สำหรับบริษัท Landy Home นะครับเราก็ได้เห็นผลงานของบริษัท
อืม
แล้วก็เป็นบริษัทที่มีความมั่นคงนะครับก็ทางเราก็มีความมั่นใจว่าถ้าสร้างกับ Landy Home แล้วนะครับเราก็จะได้อย่างที่เราต้องการที่ผ่านมาเราก็ได้มีการสร้างบ้านมาหลายหลังนะครับแล้วก็ได้มีการต่อเติมนะครับมาหลายครั้งปัญหาที่พบก็จะเป็นเรื่องของผู้รับเหมาทั้งเรื่องของคุณภาพของงานแล้วก็ผู้รับเหมาบางท่านเนี่ยก็ไม่สามารถจบงานได้ดังนั้นทางเราก็คิดว่าคงต้องหาบริษัทที่มีความมั่นคง
ค่ะ
เราตัดสินใจสร้างบ้านก็ได้ไปดูในหลายๆบริษัทพบว่าทางทีมงานของ Landy Home นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเซลล์นะครับทางด้านสถาปนิกนะครับวิศวกรนะครับเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและก็สามารถอธิบายให้ลูกค้าเนี่ยมีความเข้าใจในในการเลือกแบบบ้านแล้วก็สามารถแนะนำให้ลูกค้านะครับปรับบ้านให้เหมาะสมกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นข้อดีก็คือทางบริษัท Landy Home เนี่ยมีความยืดหยุ่นทีมงานมีมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็สามารถปรับแบบให้ตรงกับที่ทางครอบครัวเราต้องการได้แบบบ้านหลังนี้จริงๆแล้วเป็นแบบบ้านมาตรฐานแล้วก็ได้มีการปรับแบบซึ่งจะเห็นได้ว่าจะไม่เห็นเค้าโครงของแบบบ้านเดิม
ค่ะ
เลยนะครับ
เรามีการปรับกันเยอะพอสมควรเลยนะคะตามแบบที่เราต้องการเนาะซึ่งกว่าจะออกมาแบบที่เราต้องการนี่ก็ก็ถูกใจค่ะแต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะเออทีมงานเขาแบบดีมากๆเลยแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะทำให้ปรับแบบที่เราต้องการได้เนี่ยออกมาแบบถูกใจค่ะใช้งานได้จริงแล้วก็อยู่แล้วมีความสุขค่ะ